สำหรับเมนูในวันนี้เราจะทำยำหอยแมลงภู่สไตล์จีนกันนะคะ เวลาจะทำจากช่องแช่แข็งสามารถเอาลงมาอยู่ในตัวหม้อเดือดๆแบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเราแค่ต้องการช็อกให้มันนิ่มนะคะ พอเราลวกเสร็จปุ๊บผัดจ้าให้มันมีความหอมผัดหอมแดง เริ่มสุกมีกลิ่นหอมแล้ว อาหารจีนเวลาเขาใส่เหล้าเขาจะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ให้แบบว่าความหอมด้วย ทีเนี้ยเราก็จะมาทำน้ำยำซีอิ๊วขาว 30 น้ำมันหอย 30 น้ำตาล 30 น้ำมันงาลงไปนิดนึง นี่น้ำส้มสายชูข้าวนะคะ 30 เหมือนกัน ที่ใส่งาขาวประมาณแบบ 1 ช้อนโต๊ะอะพริกขี้หนูแห้ง ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ทำไมต้องใส่ต้นหอมก่อน แต่ทำไมยังไม่ใส่อย่างอื่น เดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับมาฝากกัน ต้นหอมเนี่ยมันชอบเหม็นเขียวใช่ป่ะ บางคนก็ไม่ชอบทาน เราจะทำให้มันหอมก่อน โดยการที่ตอนนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ทำให้ร้อนขึ้นมา ซึ่งต้นหอมกับพริกขี้หนูที่อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวพอเจอน้ำมันร้อนๆเข้าไป มันก็จะสุกแล้วก็จะหอมขึ้น เสร็จแล้วเพิ่มความกรอบด้วยถั่วลิสงกระเทียมกรอบ เพิ่มความแซ่บซีดด้วยพริกจินดาแดง มาจัดจานกันเลย อุ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำหอยแมลงภู่สไตล์จีนกระเทียมกรอบของเราในวันนี้นะทำง่ายมากๆเลยนะ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามกันได้เลย ไม่เกิน 5 นาทีทำเสร็จแหละ แล้วคราวหน้านะคะ เรามาติดตามดูกันว่าเชฟเมย์จะนำเอาเมนูอะไรมานำเสนอใน Dish is Up ค่ะ